ณคุณมีอันนี้
ชุดเครื่องมือช่าง
คือช่าง
เรามาแกะกันเลยดีกว่าไหม
เรามาแกะดีจ้า
แกะเลยอุ้ย
แกะแบบนั้นไม่ได้นะมันขาดนะให้พี่ฟิล์มช่วยก่อน
ไหนไหนไหนแกะยังไง
ให้พี่ฟิล์มช่วยแกะก่อน
นี่แกะเลย
มาเด็กตาเธอ
แกะได้แล้ว
ไหนขอดูป้ายหน่อยสิอันนี้เป็นชุดอะไรครับ ชุดเครื่องมือช่าง
ช่วยมาช่าง
โอ้โห
อะไรล่ะ
อันนั้นเป็นที่กันไม่เป็นไรไหนให้พี่ฟิล์มช่วยประกอบสิ
กายอะไรล่ะ
ในนี้มีอะไรบ้างครับ พี่ฟิล์มช่วยเปิดหน่อย
ตรงไหนนะ
ไปตรงนี้
อ้าวรู้นี่เปิดเองเลย
เจอไม่ได้มาแข็ง
โอเค โอเคแป๊บนึง
อ่ะป๊าป๊าช่วย นี่เปิดตรงนี้ เปิดตรงนี้
ว้าว
มีอะไรบ้างนะ
ว้าว
ค้อนป๊อกป๊อกอยู่ไหนนะ
แม่
โน อันนี้ขวาน
มีไหม
มีไหมในนั้นน่ะ
ในนี้มีไหม
ค้อนอยู่ไหนนะ อันนี้คือ ประแจ
นั่นไงใช่ใช่ใช่
ใช่แล้ว
ในนี้แหละอ๋อ
อันนี้คืออะไรครับ
ชื่อ
ค้อน
ขอ
เอาไว้ทำอะไร
โอจี
ตีอีกด้านหนึ่ง ตีอีกด้านหนึ่งใช่ เรามาประกอบร้านกันดีกว่าไหม เปิดร้านยัง มีลูกค้าจะมาซ่อมรถแล้วนะ เรามาเปิดร้านกันดีกว่า
ตา ตาแดง
อันนี้คืออะไร
คือ
ป้ายชื่อร้าน นี่ใส่ได้แล้ว แล้วก็นี่ที่ชั้นวางของ
ไขควงใช่ไหม โอ้มีอันนั้นอะไรครับเลื่อยนี่ เอาไว้ตัดต้นไม้นะเลื่อยเนี่ย
เอาไว้จัด
เปิดร้านกับพี่ฟิล์มก่อนเร็ว
นี่ได้ชั้นวางของแล้ว เราได้ชั้นวางของแล้ว จัดร้านเลย
แล้วเปิดแล้วค่ะ
พร้อมซ่อมรถยังครับ
พร้อมส่งเยอะๆครับ
โอเค รถมาแล้ว เห็นไหมอะไรพัง
รถพัง
แล้วนะคุณก็ซ่อมเลย อ้าวใส่เร็ว ซ่อม
เจ๊
เสร็จแล้วเหรอครับ
ยังไม่เสร็จเลย
อ้าว
ช่างร้านนี้ซ่อมโหดมาก ทำไมช่างโหดจังครับเอาค้อนทุบเลยเหรอ
เสร็จแล้วเหรอครับ โอเคครับ ค่าซ่อมเท่าไหร่ครับ
ให้บะครับ
โอเค
อ๋อ
นี่ค่ะ จ่ายตังค่ะ ขอบคุณครับด้วย
เอาครั
ไหนขั้นต่อไปซ่อมอะไรดีนะ แล้วคุณจะเอาเงินไปทำอะไรครับ
เอาไว้ให้ป๊าป๊า
โอ้ขอบคุณครับ โอ้รถพังอีกแล้วนะคุณ ซ่อมเก่งเหมือนป๊าเลยไหม
นี่
ที่ไขควงอยู่
น้องคุณครับใส่อย่างนี้แล้วก็ไขให้หน่อยเร็วจะเสร็จแล้วนะ นี่น็อตเขาหายไปไหน เห็นไหมอะไรหายไป ใส่เข้าไปเลย โอ้นั่นแหละ โนใช้อันนั้นได้หรอต้องใช้อันไหน
จานนี้
เอานี้วางก่อนถือนี้ ไขเลยจิ้มไปเลย นั่นแหละไขเลย หมุนหมุนหมุน ซ่อมเสร็จแล้ว ไหน ว้าว
ยังไม่เสร็จเลย
ยังไม่เสร็จต้องทุบก่อนใช่ไหม ช่างร้านนี้ต้องทุบก่อนนะนี่ไงนี่ไงนี่ไง
ช่างเสร็จแล้วครับ
อ๋อซ่อมเสร็จแล้วครับรถตำรวจเสร็จแล้วครับคันต่อไป ค่าซ่อมเท่าไหร่ครับช่าง
ค่าซ่อม1 บาท
1 บาทช่างร้านนี้ซ่อมถูกมากๆเลย
โอ้ช่างซ่อมดีมากเลยให้100เลยครับ
อ๋อนี่ได้ทิปด้วยได้100 บาทโอ้ขอบคุณลูกค้าก่อนครับขอบคุณลูกค้าก่อนขอบคุณครับ เอาเงินไปทำอะไรดีนะ
เอาไป หลอดเดีย
เอาเงินไปหยอดตู้ไข่ใช่ไหม
หยอดตู้ไข่
แล้วตอนนี้เราเอามาฝากป๊าก่อนใช่ไหม
ขอบคุณป๊าก่อน
ขอบคุณครับ ล้อหลุดอีกแล้วช่าง ช่วยด้วย ช่างครับ ล้อหลุดฝั่งนี้ครับใช่
ไหนล้ออยู่ไหน เห็นไหมเหมือนล้ออื่นไหม นี่จับเขาตะแคงขึ้น ใส่เลย ไขเลยไขเหมือนคันเมื่อกี้เลยครับซ่อมเลย
ใช่โอ้ถูกด้านด้วยจำได้แล้วใช่ไหม นี่น่ะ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  โอ้ช่างร้านนี้ซ่อมโหดมากอ่ะ จะพังก็ตอนทุบนี่แหละ อ๋อ โอ้โอ้
อันนี้ซ่อมหรือพังครับ
พัง
ค่าซ่อมเท่าไหร่ครับ
50ครับ
50 บาท
นี่ครับ
ได้มากี่บาทเนี่ยคราวนี้
50
50 บาทโอ้ตรงด้วยลูกค้าไม่ทิปเลยรอบนี้น่าจะทุบแรงไปหน่อยขอบคุณครับขอบคุณครับ เก่งมากเลยนะทำงานหาเงินแล้วก็มาให้ป๊าป๊าเก็บใช่ไหม
อุ้ย
รถดับเพลิงนี่นะ
อุ้ย
โอ้รถดับเพลิงพังอีกแล้วอ่ะ
ล้อหลุดสองล้อเลยวิ่งไม่ได้เลย รีบซ่อมให้หน่อยครับจะไปช่วยบ้านคนที่เขาไฟไหม้ครับใส่เร็วใส่เร็ว ใส่เร็ว ถูกต้องอุ้ยจะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้วเหลืออีกล้อหนึ่ง โอเคครับ อีกข้างหนึ่งเร็ว ใส่เข้าไปวีวอวีวอวีวอช่วยด้วยครับบ้านไฟไหม้ต้องไปแล้ว ใช่ ใช่แล้ว
อาบีคอปเตอร์มาแล้ว
เฮลิคอปเตอร์ไปช่วยคนแล้วเนี่ยไฟไหม้อยู่นะคุณรีบซ่อมนะ
อุ้ยเสร็จแล้วเสร็จยังครับ
รีบซ่อมรถดับเพลิงนะ
เยี่ยม
เสร็จแล้ว ขอบคุณครับโอ้รถวิ่งได้แล้ว
คันนี้ไม่ทุบแล้วใช่ไหมคันนี้ไม่ต้องทุบใช่ไหม
ทั้งทุก
ต้องทุบไหมคันนี้ เอามา
ต้องรีบไปช่วยคนแล้วนะ
ยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จครับ โอ้โอ้ยโอ้ย
เบาเบา
โอ้
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว อุ้ยบ้านเขาไฟไหม้แล้วไปแล้วครับ ค่าซ่อมฟรีใช่ไหมครับ ฟรีไหมครับ
พี่ครับมาจังเลย
โอเคครับ ขอบคุณครับ
เป็นไงบ้างครับวันนี้นะคุณชุดเครื่องมือช่างแบบพกพานะ อันนี้น้องๆลองดูนะครับสนุกมากเลยมีเครื่องมือช่าง หลายชิ้นเลยนะเนี่ยเห็นไหมมีไขควงมีประแจมีค้อนมีสว่าน มีเลื่อยแล้วก็มีขวานด้วยนะเป็นชุดของเล่นแบบพกพานะเราเอาพกไปเล่นที่ไหนก็ได้นะครับเนี่ยมีกล่องใส่อุปกรณ์ให้ด้วยนะอย่าเพิ่งถอดสิครับ <laughs> คุณยังไม่เสร็จ น้องๆที่ถูกใจคลิปนี้อย่าลืมนะครับกด Subscribe
ปิดรายการก่อนเร็ว
กดกระดิ่ง ให้ช่อง Nakhun Story ด้วยนะ
กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้คุณด้วยครับขอบคุณครับบ๊ายบาย
โอ้เดี๋ยวคุณไปนอนก่อนครับ
บ๊ายบายครับ
นักคุณยังไม่นอนเลย
บ๊ายบายก่อนเร็ว บ๊ายบาย